ให้ทุกคนดูกันเนื้อ แต่แซ่บมาก สีสัน ให้ทายว่าจากร้านไหน ตำหน่อไม้ปูม้าครับทุกคน เดือดเดือดเลย โอ้ย น้ำลายไหลเลยครับทุกคนไปะเปิดด้วยปูม้าก่อนเลยครับทุกคน อยากกิน ดูดิ ให้ทุกคนดูกันเนื้อ อืม อืม แซ่บมาก แล้วแบบกินหน่อไม้แล้วยิ่งกินเผ็ดมันยิ่งเผ็ดไปใหญ่ทุกคนแต่อยากกิน ปู หวาน เดี๋ยวเราจะกลับมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ หน่อไม้ กับขนมจีน เตรียมมาเตรียมมะนาวสดๆมาอยากกิน บทมันอยากกินของเปรี้ยว เนี่ย มะนาว อืม อืม โอ้ยสะใจ ปึ๊บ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 เอาเลย เอาน้ำราดไป ราดไป นี่แหละทุกคน มันหวานจริงๆ กระเจี๊ยบหน่อย ก็เผ็ด มียางๆจะได้เคลือบกระเพาะหน่อย ของแก้เผ็ดทุกคนหนังปลาแซลมอนถุงใหญ่มาก สองร้อยห้าสิบกรัม ของเจ้านี้กี้ซื้อมาแล้วปักตะกร้าขายดีมากจริงๆทุกคน อันนี้คือแบบหนังเขาชิ้นใหญ่มาก อันนี้รสไข่เค็มชีส อันนี้กี้ชอบมาก อืม ชิ้นใหญ่มาก สองร้อยห้าสิบกรัมเขา สองร้อยกว่าบาท แต่มีถุงเล็กร้อยห้าสิบกรัม ก็ร้อยกว่าบาททุกคน ถุงเล็กก็พอแล้วนะจริง ตำหน่อไม้ เรากินแบบเล็มๆกินอย่างเงี้ยอร่อยที่สุดเลย อย่างนี้ก็ชอบ บีบน้ำมะนาว อู้ย มันอร่อยกว่า ตำ แบบเปรี้ยวๆลงไปที่น้ำปลาร้าทุกคน เผ็ด แต่แซ่บมากเออสีสัน ให้ทายว่าจากร้านไหนวันนี้ไม่ได้ตำเอง อืม โอ้ มีคนบอกว่า หน่อไม้นี่แหละ ตัวนำความเผ็ดเลยทุกคน เหมือนจะแบบจืดๆใช่ไหม แต่เวลามันกินคู่กันแล้วแบบ มันเผ็ด แต่ก่อนกี้ก็ไม่รู้ บางวันกี้ก็เอาหน่อไม้มาเป็นตัวแบบผักเคียงใช่ไหม กี้ก็ทำไมวันนี้ส้มตำมันเผ็ดมาก ทุกคนก็บอกกี้ว่า ตัวหน่อไม้ใช่เลย ตัวนี้แหละทำให้มันแบบ เผ็ดมากๆ จริงทุกคนสังเกตหลายรอบแล้ว อืม แต่มันอยากกินไง แซ่บแห้ง วึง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  ราดไป อืม นี่แหละ ถ้าปูม้าสดๆนะ มันจะหวาน แล้วมันจะเป็นแบบเส้นๆ รุดๆๆเข้าปากเลยครับ เผ็ดจริงทุกคน อ่ะ <coughs> มันจะเผ็ดแตกต่างจากปกติ คือ มันจะเผ็ดไปที่ลำคอเลย <coughs> ขอแก้เผ็ดด้วยหมูยอหน่อยฮะ อืม หมูยออุบลอร่อยที่สุด <coughs> โอ้ย ลองดูเผื่อมะนาวแก้เผ็ดได้ <coughs> โอ้ย อืม ไม่ไหวทุกคน เผ็ด เดี๋ยวขอไปพักแป๊บหนึ่งครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย